สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ เมโลดี้มีข่าวเกมสนุกๆ มาบอกต่ออีกแล้ว รอบนี้เป็นคิวของเกมเต้นที่ฮิตสุดๆ นั่นก็คือ Just Dance 2025 นั่นเองค่ะ ทุกคน Ubisoft ประกาศวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วนะ เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2067 ตอน 15 นาฬิกา 39 นาที ตอนนี้เพื่อนๆ เต้นกันได้แล้วนะ บน PlayStation 5 Xbox Series XS และ Nintendo Switch Just Dance 2025 Edition ภาคนี้ ฉลองครบรอบ 15 ปีของซีรีส์นี้เลยค่ะ เขาขนเพลงใหม่มาให้เต้นกันกว่า 40 เพลง มีทั้งเพลงฮิตเพลงปาร์ตี้เพลงคลาสสิก เพลงไวรัล และร่วมงานกับศิลปินดังๆ อีกเพียบ ทุกกล่องเกมแถมสิทธิ์สมัคร Just Dance Plus ให้เต้นฟรี 1 เดือนเต็มๆ เข้าถึงคลังเพลงเป็นร้อยเพลงเลยนะ เกมนี้ชวนเพื่อนมาเต้นด้วยกันได้สูงสุดถึง 6 คนทั้งแบบที่บ้าน หรือออนไลน์ทุกเพลงเลือกระดับความยากได้ มีโหมด Challenge ให้แข่งสเต็ป หรือโหมด Workout ช่วยนับแคลอรี่ด้วยดีงามค่ะสำหรับสายสุขภาพ นอกจากนี้เขายังเปิดตัว Just Dance VR Welcome to Dance City สำหรับคนที่มีเครื่อง VR ด้วยนะ พัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญ VR เลยค่ะ เราจะได้ก้าวเข้าไปในจักรวาลการเต้นแบบ 360 องศา 3D เต็มรูปแบบ ระบบจับคะแนนใช้ 2 มือด้วยนะ ใน Just Dance VR Welcome to Dance City เพลงจะโอบล้อมเราให้เต้นตามเพลงโปรดในสภาพแวดล้อมที่สวยงาม ที่สำคัญคือเขามีโซเชียลฮับชื่อ Dance City ให้ผู้เล่นสูงสุด 18 คนมาเจอกันในโลก VR ได้อิสระ แต่งตัวอวตารแล้วไปเฉิดฉายได้เลย ในอพาร์ตเมนต์ส่วนตัวชวนเพื่อนมาได้สูงสุด 6 คนมาเต้นเล่นบาส หรือหยิบไอเทมสนุกๆ มาเล่นโต้ตอบกันได้ส่งสติกเกอร์พูดคุยด้วยเสียงได้ด้วยนะ ยกระดับการเล่นร่วมกับเพื่อนๆ ไปอีกระดับเลยค่ะ เป็นไงคะ ทุกคนข่าวเกมเต้นน่าเล่นสุดๆ เลยใช่ไหม Just Dance 2025 Edition วางขายแล้วนะ บน PlayStation 5 Xbox Series XS และ Nintendo Switch ส่วน Just Dance VR Welcome to Dance City ก็ลงให้ Meta Quest 2 3 3S และ Pro แล้วค่ะ ใครชอบเต้นห้ามพลาดนะคะ สนุกแน่